สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า กล้วยอืมไม่ใช่มาม่าโอเค มาม่าโอเคแห้งเพื่อนจ๋าแต่ว่าเราก็ใส่น้ำคลุกคลิกหน่อยเดิมเพื่อนจ๋า ตอนนี้อากาศร้อนมากเพื่อนอากาศร้อนมากๆเลยจ้า น้ำเหี่ยแล้ว มา โอ้โหเห็นไก่หนูบอขอซดน้ำหน่อย โอ้โหเสียบ มาม่าโอเคแห้งแต่ว่า <coughs> ใส่น้ำ ให้มันมีน้ำแบบซดน้ำเพื่อนจ๋า มาเด้อเพื่อนจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ก็มากินด้วยกันนะเพื่อนจ๋าก่อนก่อนที่จะลงมือแต่ว่าลงมือไปแล้ว <laughs> ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กด love กดแชร์ให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคบอโอเค ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กด กดหัวใจกด love ให้ มาจ้าเพื่อนจ๋าจัดเลย แมลงวันก็เยอะ น้ำโซดาหน่อย อุ้ย อืม เบาๆ โอ้ แม่ทำงานอยู่ แม่จะไปโอนบ้าเลย อืม ลีโอลีโอ ลีโอกินไก่ไหม ลีโอ หม้อ หม้อกินไก่ไหมหม้อ อืม เนื้อไก่ล้วนๆ แมงวัน
พี่น้องอยากได้กล้าไม้พันธุ์ไม้เพื่อไปปลูกในไร่ในนาในฮั้วในสวนบ่ว่าสิเป็นกิ่งทาบหรือกิ่งตอนปลูก
โอ้โห หนึ่งน่องกำลังดี อืม อืม จุกมากเพื่อนๆ อืม ไม่อยากกินไหมรอแป๊บเดียว ลีโออ่ะ น่องหนึ่งกำลังดี แม่ให้หม้อหน่อย หม้อไม่ได้กินเลย แม่อิ่มแล้ว อืม โอเคค่ะเพื่อนจ๋า โอเคค่ะเพื่อนจ๋า <coughs> อิ่มเลยเด้อหนึ่งน่องกำลังพอดีเพื่อนจ๋า ถ้ากินไม่สุภาพกินประมาณต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ทำเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บเด้อเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ